เป็นเรื่องเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลนิการากัวสั่งห้ามนางงามกลับประเทศ เป็นที่ทราบกันดีว่าเชนนิส ปาลาซิออสสาวเก่งจากประเทศนิการากัวเธอคือเจ้าของตำแหน่งมิส ยูนิเวิร์ส 2023 คนล่าสุด แต่ล่าสุดมีข่าวลือออกมาหนาหูว่ารัฐบาลของประเทศนิการากัวสั่งห้ามเชนนิส ปาลาซิออส เหตุเพราะเธอเคยลงถนนประท้วงเมื่อปี 2018 โดยในเฟซบุ๊กบุญรอดเนลปีเตอร์จิระอนันต์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เชนนิส ปาลาซิออส คือนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศ ถือเป็นเรื่องที่รัฐบาลเผด็จการรู้สึกกลัว เพราะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ใช้ธงชาติสีขาวฟ้า ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าคือการต่อต้าน ธงสีขาวแดงประจำรัฐบาลทหารและซึ่งชุดราตรีที่มีผ้าคลุมสีฟ้าฟ้าของเธอในวันประกวดรอบตัดสินนั้นมีความ หมายแอบแฝงอะไรหรือเปล่า